ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับซันนะครับ รถสวยรถบ้านนะครับ รถเก๋งดีๆนะครับ วันนี้นะครับผมแนะนำคันนี้เลยกับ โตโยต้า วีออส ปี 2011 นะครับ ราคาสุดประหยัดกันไปเลย นะครับ 229,000 บาทนะครับ 1.5E สีบรอนซ์คันนี้เลยนะครับ คันนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาคือความเดิมของเขาทั้งคันนะครับ แล้วก็สีเดิมของเขาทั้งคัน แถมราคาประหยัดด้วยนะครับ คันนี้นะครับหลายๆคนสงสัยว่าผ่อนประมาณเท่าไหร่นะครับ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทต้นๆนะครับ คันนี้เป็น 1.5 ก็คือเครื่อง 1,500 นะครับ เครื่อง 1,500 สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ออกรถฟรีดาวน์ได้นะครับ คันนี้นะครับที่ลูกค้าได้เห็น อยู่ตอนนี้นะครับ จะเป็นตัว E นะครับ ปี 11 นะครับ กระจังหน้าของเขาเนี่ยมาจากโรงงานนะครับ เดิมของเขาอยู่แล้วติดจากตัวรถอยู่แล้วนะครับ คันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ไฟเดิมนะครับ แล้วก็โคมไฟเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ กุญแจของคันนี้จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ปลดล็อกนะครับ ล็อกปลดล็อกนะครับ จะก็ มีสัญญาณเตือนนะครับ มีสัญญาณเตือนใช้ได้ปกติ แม็กนะครับ จะเป็นอลลอยสีเทา นะครับ มีไฟเลี้ยวที่แก้มซ้ายและขวากระจกข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นมือเปิดเนอะนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นสีทูโทนนะครับ ได้เบาะหนังด้วย เป็นไง ดูแลง่ายครับ รักษาง่าย นะครับ แถม นะครับ การเดินทางที่นั่งสบายๆนะครับ คอนโซลหน้าตาแบบนี้นะครับ เกียร์ออโต้ นะครับ โอ้โห รถน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ ที่แนะนำนะครับ คันนี้ เป็นที่วางแก้ว เป็นไงครับ รุ่นใหม่ๆไม่ค่อยมีนะครับ เป็นที่วางแก้วนี้ก็ดูความ เหมาะสมนะครับ ถ้าใครชอบแบบไหนนะครับ อันนี้ น็อตต่างๆ โครงสร้างบอกเลยว่าตัวบอดี้ของคันนี้เนี่ยสวยมากๆนะครับ ด้านหลังนะครับ มีที่พักแขนกลางให้ด้วยนะครับ ก็ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ สนใจก็โทรมาได้เลยว่าคันนี้อยู่ไหมนะครับ สามารถซื้อสดได้นะครับ ซื้อสดได้ ตัว E นะครับ คันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ นะครับ ด้านหลัง ฝากระโปรงนะครับ เดิมเลยนะครับ แล้วก็ดูยางอะไหล่ อันนี้ยางอะไหล่พร้อมนะครับ ยางอะไหล่เนี่ย ยังเนียนกริบนะครับ พร้อมอุปกรณ์ นะครับ อันนี้คือถ้าลูกค้าซื้อสดกลับบ้านได้เลยนะครับ พร้อมๆได้เลย ขัดรถให้ เคลือบรถให้นะครับ เปลี่ยนของถ่าย ถ่ายของเหลวให้นะครับ คันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ เครื่องเบนซินนะ 1.5E เครื่อง 1,500 นะครับ ผมพาไปดูเครื่องยนต์นะครับ สักนิดหนึ่ง มาดูที่ห้องเครื่องนะครับ บอกว่าห้องเครื่องเนี่ยสะอาดแล้วก็ดูดีมากๆนะครับ ดูดีมากๆก็คันนี้นะครับ ก็ดูได้เลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ คานต่างๆนะครับ เหล็ก นะครับ โครงสร้างนะครับ สุดๆเลยนะครับ เครื่องดูสะอาดแล้วก็ มีการเก็บงานรายละเอียดต่างๆนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ฝากระโปรงหน้าก็มีมอก.ชัดเจน มีแผ่นกันความร้อนนะครับ ใครกำลังมองหารถนะครับ ราคาประหยัดแล้วก็ ออกรถได้ง่ายๆนะครับ ติดต่อมาได้เลย 0610590527 นะครับ ผมยินดีให้บริการนะครับ จัดไฟแนนซ์รวดเร็วทันใจนะครับ รับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ คันนี้เป็น โตโยต้า ปี 2011 ราคา 229,000 บาทเท่านั้นนะครับ